สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คุณสาวๆที่โสดๆหลายคน พอพูดถึงการมีแฟน ก็มักจะคาดหวังอะไรที่ดูสวยหรู เขาต้องเป็นคนอย่างนั้น ต้องเป็นคนอย่างนี้ ประดุจดังเหมือนกับเจ้าชายก็ว่าได้ แต่ชีวิตจริงน่ะ บอกไว้เลยครับว่า ผู้ชายแบบกลางๆนี่แหละ ที่จะอยู่กับคุณได้นานที่สุดแล้ว ดังนั้นวันนี้ ผมจะพาคุณไปดู 5 เหตุผลที่คุณควรเลือกผู้ชายกลางๆ มาเป็นพ่อของลูกนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ต้องบอกเลยครับว่า หากคุณสาวๆมองข้ามพวกเขาไปแล้วก็จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเลยล่ะครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 เขาไม่มีลับลมคมในให้คุณต้องสงสัย ผู้ชายกลางๆ เขาจะมีความบริสุทธิ์ใจมากๆ ไม่มีอะไรเจือปนมาด้วยใจล้วนๆ และหวังดีกับคุณอย่างเปิดเผย เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวเขาเลย เพราะเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณในทุกๆเรื่องครับ ข้อที่ 2 เขาให้คุณค่ากับตัวคุณเสมอ ผู้ชายกลางๆ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากกว่าผู้ชายที่เลิศเลอ perfect เพราะพวกเขาไม่ได้มีอะไรดีโดดเด่นออกมา เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่เชิดชูภรรยาของตัวเองอย่างสุดหัวใจครับ ข้อที่ 3 คุณจะรู้สึกสบายใจที่สุดแล้วเมื่ออยู่กับเขา ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้ว่าได้เป็นตัวของตัวเองได้เท่ากับการอยู่กับคนที่ธรรมดาธรรมดาอีกแล้วครับ เพราะว่าเขามีความเรียบง่าย คุณอยู่กับเขาแล้วจะสบายใจที่สุดไม่ต้องเหนื่อยที่จะสร้างภาพหรือต้องใส่หน้ากากเข้าหากันครับ ข้อที่ 4 เขาจะเป็นทั้งเพื่อนซี้และแฟนที่ดีให้คุณได้ เขายินดีที่จะฟังเรื่องของคุณ นั่นเป็นเพราะธรรมชาติของบุคลิกของเขาทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และกล้าที่จะพูดคุยกับเขาในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ จนถึงเรื่องใหญ่ๆ และกล้าที่จะเล่นกับเขาแบบไม่ต้องเกรงใจกันได้เลยครับ ข้อที่ 5 คุณจะอยู่กับความจริงไม่ใช่ความฝัน ผู้ชายกลางๆ เขาจะพาคุณมาสู่ความเป็นจริง อยู่ด้วยกันด้วยความจริงล้วนๆ ไม่มีการวาดวิมานเพ้อฝันให้คุณหลงไหลงมงายแต่อย่างใดเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 เหตุผลที่คุณควรเลือกผู้ชายกลางๆ มาเป็นพ่อของลูก จากทุกข้อที่ได้กล่าวมาคำว่าผู้ชายกลางๆ ก็คือผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่รักคุณอย่างจริงใจ พร้อมจะให้และไม่หวังสิ่งใดจากคุณอีกด้วยครับ หากคุณโชคดีได้เจอ คุณจะรู้เลยว่านี่แหละคือความสุขที่แท้จริงครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ